สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ Suzy ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ Suzy กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับ Suzy ในเกม Fortune God นะ หรือว่าเทพแห่งโชคลาภมา เรามาในทุน 300 บาทนะวันนี้นะ โอ้โห นี่ถ้าได้แผงนี้จริงๆ นี่คือสวยไม่ไหว เอา มา จัดเบ็ด3 บาทไปก่อนละกัน 10 หมุน มา วันนี้มาดูซิว่า แปะจะแจกเท่าไหร่โอ้โห มาแผงนี้สวยนี่ โอ้โห มา414 บาท โอ้โห มาตั้งแต่ต้นเลยนะ Suzy มาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของ Suzy ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่า การันตี 80% แตกแน่นอนนี่ โอ้โห ดอกเมื่อกี้โคตรสวย โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องเลย มา สัก 15 บาทแล้วกัน ไปเลย ยาวๆ 30 หมุนมา เกมนี้มันเป็นเศษๆอะแบบ ไม่ชอบเศษสตางค์ เอาเงียบ เอามาแปะมา แถวนอนก็จะมาแนวนอนนะวายนะ มาดอกนี้ โอ้โห 486 บาทนี่ บอกแล้วว่า โอ้โห จะหนักจะเต็มนะ โบนัสไทม์ที่นี่โคตรปังบอกเลย นั่น มา โอ้โห 610 บาท จัดหนักมาเลย จัดหนักมาเลยแบบนี้ จัดจุกๆมันเลยนะ โอ้โห ดู มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แถวนอนมาอีกแล้วจ้า โบะเข้าให้ 178 บาทมา เฮ้ย โอ้โห มาดีนะ มาดีตั้งแต่ต้นเกมเลย โอ้โห ดูแต่ละดอก ดูแต่ละดอก มา ไปดิ โอ้โห แปะมานะ วันนี้แปะมานะ มาตั้งแต่ต้นเกมเลย โอ้ อยากได้แบบสิงโตแบบ เต็มหน้าสักดอกหนึ่งนะ จุกๆมาอีกแล้ว นอนมาอีกแล้วจ้า มา เอาไร 175 บาทมา เฮ้ย โอ้โห แปะมาบ่อยนะ แปะมาบ่อยๆนะ อย่างนี้นะ ดูแต่ละดอกเอา438 บาทเอา มาเอาให้สุดเอาให้สุด โอ้โห อยากได้สิงโตสักแพ็คเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยนี่ โอ้โหถามหาก็มาเลยมาเลย โอ้โห377 บาทมา โอ้โหมา ขออีกสัก3 ดอก แบบนี้ เอาเคมาว่ะเคมาว่ะ โอ้นี่เบ็ด15 บาทนะนี่เบ็ด15 บาทนะไหลใหญ่เอา นี่ โหมาเคมา โอ้โหมา ขอปลาเป็ดสักหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ มา60 บาทไปเลย ไปยาวๆอีก30 หมุนมา โอ้ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกแน่นอนนี่โอ้โหมา โอ้โหยิ่งปรับ bet นะรางวัลยิ่งใหญ่ขึ้นนี่ อยากได้เยอะๆก็ต้องดัน bet นะ มา โหจัดหนักจัดหนักมาสิจ๊ะ โอ้เอามาแปะนอนมาแล้วจ้านี่ วายมายังไงได้มาเท่าไหร่โบะเข้าให้540 บาทมา เท่าไหร่ก็เอาขอให้เข้าเถอะ มา โอ้โหมา โอ้โห 2,748 บาทมาดอกนี้ โอ้โหอยากได้แบบ สิงโตนะ ทั้งแผงเงี้ย จะไม่ลืมพระคุณเลย เอาเงียบแล้ว เงียบเลยเอ้ยโอ้โหมา ดอกนี้ มา เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห 8,790 บาท โอ้โหตระกูลฟอร์จูนนี่เขาแจกดีจริงๆนะ มาอีกแล้วแปะยืนมาแล้วจ้านี่ มาหมุนซ้ำ เฮ้ยโอ้โหวายสองแถว เรียบร้อยสิจ๊ะ คิวนะ360 บาทมา โอ้โหไหลไปเรื่อยนะไหลไปเรื่อยเป็นหมื่นไปแล้ว โอ้โหทุนเรามาแค่300 บาทนะวันนี้นะ มา เท่าไรดอกนี้เท่าไร โอ้โห 2,910 บาท แปะใจดีนะวันนี้แปะใจดี บอกแล้วโบนัสไทม์นี่โคตรปัง ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกแน่นอนเนี่ยสวยๆแบบนี้นะ นั่น แปะนอนเจ๋งว่ะวันนี้แปะนอนเจ๋งว่ะแจกแต่ละดอก600 บาทถ้วนมา หมุนซ้ำด้วย โบ๊ะเข้าให้นี่คิว โอ้โห 1,500 บาทมา เฮ้ยโอ้โหวันนี้นะเข้าแต่ดอกสวยๆเอา จริง งงไม่ไหวเอ้ยโอ้โหดู โอ้โหดอกนี้เรียบร้อยเลย โอ้โห 29,880 บาทนี่เรียบร้อยนะแบบนี้นะ โถมา นี่อีโคมไฟนี่ก็ใช่ย่อยนะโคมไฟนี่ก็ใช่ย่อย 2,400 บาท อุ้ยโคมไฟนี่ก็ของดีเด้อ โอ้โหไหลไม่หยุดเลยวันนี้ นั่น ดอกนี้มาอีกเอา โอ้โหแปะใจดีไม่ไหวแปะใจดีไม่ไหวนี่ มายืนตรงมาเลย ยังไงก็ต้องสิงโตแล้วแหละแบบเนี้ย โอ้โห 1,500 บาท มา เอาอีก แปะแจกมาอีกเอา อุ๊ยโอ้โหมาอีก2 อัน โอ้โหทั้งแผงสิจ๊ะ จะไปเหลือ โอ้โห 4,080 บาท วาย3แถวเรียบร้อยเลยแบบนี้ โอ้โหมา3แถวจะไปเหลืออะไรยังไงก็เข้า เท่าไหร่แค่นั้นเอง 6,870 บาทนี่ โหวันนี้แปะมาดีมากนะ โอ้โหไม่ค่อยดูดด้วยเอาจริงแตกเอาแตกเอา เฮ้ยโอ้โหดูสิงโตมาแต่ละดอกคือแบบจุกๆโอ้โห 14,400 บาท เบิร์ดคำสิวาว มา วันนี้นะรับเละรับเละ เอามาอีกเอา โหมาดอกนี้864 บาทหรือ2ที โอ้โห มาเข้าต่อเข้าแบบต่อเนื่องมาเลย 1,920 บาท โอ้โหไหลเสียน้อยนะวันนี้นะ โอ้โหแตกเอาแตกเอาว่าบอ เอาดู โอ้โหมา 1,356 บาท โอ้ไหลดีว่ะวันนี้เข้าดีมากวันนี้ แปะแบบ แจกเละดูมาบ่อยด้วยแปะมาบ่อยด้วย มา696 บาทดอกนี้ โอ้โหปังไม่ไหวนะแบบนี้นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของ Suzy ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย โอ้โหจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะ 1,260 บาท โอ้ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดเอา อยากแจกเท่าไหร่แจกมาเลยจ้า นั่น โอ้โหยังไปได้อีกเอายังไปได้อีก 1,950 บาท โอ้โหมา โอ้ขอปรับเบ็ดอีกสักทีวะ มาเบ็ด300ขอ10หมุนพอละ ได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะ อย่าตะบี้ตะแบงนะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมา โอ้โหมา ดอกนี้ 5,730 บาท ยังมาอยู่นะยังมาอยู่นะ บอกเลยว่าเกมนี้นะเวลาเข้าหนักนะ ฟอร์จูนนี่โอ้โหแจกดีอยู่แล้วบอกเลย โอ้โห 19,260 บาท โอ้โหแสนไปแล้ววันนี้ โอ้โหอาแปะใจดีไม่ไหว เอา โอ้โหพอนะได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ Suzy กันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย